สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคมนี้กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้คุณได้ไพ่พระขันธกุมารคุณได้ไพ่ขงเบ้งและคุณได้ไพ่ท้าววิรุหกนะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้การงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนและคุณจะได้รับการยอมรับเป็นที่เชื่อถือจากความสามารถของคุณอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะครับการงานของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องเป็นหลักในเรื่องของการทำงานคุณอาจจะต้องเป็นหัวหน้าทีมคุณอาจจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจจากความคิดของคุณจากการไต่ตองของคุณและมีความรอบคอบเกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะทำให้การงานของคุณนั้นสำเร็จตามที่คุณนั้นหวังไว้ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้อย่างแน่นอนรวมทั้งโครงการใหม่ๆความคิดใหม่ๆหน้าที่การงานใหม่ๆคุณก็จะใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีนั้นสามารถทำให้ทุกคนประจักษ์ได้ว่าแม้ว่าคุณจะอายุน้อยแม้ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มทำคุณก็สามารถที่จะรับมืออยู่และคุณสามารถที่จะก้าวกระโดดเหนือกว่าคนอื่นได้อย่างนั่นเองนะครับจะทำให้คุณเป็นที่ยอมรับจากคนรอบข้างเกี่ยวกับเรื่องของการงานเพียงแค่ว่าคุณอย่ามีความหยิ่งผยองและทะนงกับตัวเองมากเกินไปรับรองได้ว่าการยอมรับไม่ว่าจะเป็นบริวารคนรอบข้างเกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะทำให้คุณนั้นได้รับการเชิดชูให้เป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้างานได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับต่อไปเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้คุณได้ไพ่เทพบุตรยุติธรรมคุณได้ไพ่กุมารทองและได้ไพ่พระพิฆเนศนะครับต้องบอกว่าการเงินในเดือนพฤษภาคมนี้ก็เป็นการเงินที่ดีของชาวลัคนาราศีตุลเช่นเดียวกันนะครับในเดือนนี้คุณจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสนุกสนานมีโอกาสที่จะใช้เกี่ยวกับในเรื่องของการกินการท่องเที่ยวเกี่ยวกับความสุขของตัวเองค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับบางคนอาจจะมีความชั่งใจเกี่ยวกับการใช้เงินก้อนใหญ่เกี่ยวกับการเลือกการตัดสินใจที่กำลังลังเลว่าจะไปลงทุนหรือจะไปซื้ออะไรที่เป็นของชิ้นใหญ่ๆเพียงแค่ว่าคุณนั้นใช้เหตุผลในการตรึกตรองให้ดีคุณจะเป็นคนที่ใช้เงินได้อย่างถูกต้องถูกที่ถูกเวลาและอาจจะสามารถสร้างความพึงพอใจสร้างความก้าวหน้าหรือต่อยอดธุรกิจทางการเงินของคุณนั้นให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในเดือนนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่คุณหากมีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินที่ผ่านมาเบิกเงินไม่ได้หรือมีปัญหาลู่ทางไม่มีในเดือนนี้จะมีช่องทางมีโอกาสใหม่ๆที่จะทำให้การเงินของคุณนั้นคล่องตัวได้อย่างแน่นอนและจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้คุณนั้นมีโอกาสทางด้านการเงินทำให้การเงินของคุณนั้นมีโอกาสได้โชคลาภลอยมีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่คุณนั้นได้ลงมือลงแรงในสิ่งที่ผ่านมาทำให้คุณนั้นได้เงินเป็นกอบเป็นกำทำให้คุณมีความสุขกับการใช้เงินใช้ทองในช่วงจังหวะเวลานี้ได้อย่างน่าชื่นใจเลยทีเดียวครับต่อไปเป็นในเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้คุณได้ไพ่พระอรุณเทพบุตรคุณได้ไพ่พระพายและคุณได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับสำหรับคนโสดของชาวลัคนาราศีตุล ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับใครก็แล้วแต่ที่ผิดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของความรักที่ผ่านมาคุณกำลังอาจจะเริ่มต้นกับคนใหม่ๆทำความรู้จักกับคนใหม่ๆเปิดโอกาสให้กับตัวเองใหม่ๆเพียงแค่ว่าคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาให้ดีให้มากขึ้นอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจไปเพราะไม่อย่างนั้นแล้วจะเกิดความผิดพลาดเหมือนอย่างที่ผ่านมาก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวมีโอกาสที่ได้พักผ่อนร่วมกันนะครับมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรมีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆร่วมกันมีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะเลื่อนสถานะจากคู่รักเป็นคู่แต่งงานจากคู่แต่งงานก็อาจจะมีสมาชิกเพิ่มก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับในช่วงจังหวะเวลานี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวกระชับความรักความสัมพันธ์กันระหว่างคนรักและคู่ครองของคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับในเดือนนี้หากใครก็แล้วแต่ที่พูดคุยกันแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องหรืออาจจะยังที่ผ่านมามีการทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงในการปรับความเข้าใจกันแต่การใช้เวลาในการนิ่งการสงบจะทำให้คุณนั้นกลับมาพูดคุยและสานสัมพันธ์กันได้ดีอย่างเดิมอย่างไม่มีปัญหาครับดังนั้นกล่าวโดยสรุปของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับการงานของคุณนั้นก็จะมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามีโอกาสที่จะพัฒนามีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับจากสิ่งที่คุณคิดจากสิ่งที่คุณตั้งใจเพียงแค่ว่าคุณมีความมั่นใจมีความมุ่งมั่นคุณจะเป็นเสาหลักให้กับคนรอบข้างเกี่ยวในเรื่องของการงานได้อย่างดีสำหรับในเรื่องการเงินต้องบอกว่าคุณมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่คุณมีโอกาสที่จะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆคุณมีโอกาสที่จะได้ช่องทางใหม่ๆมีเงินลาภลอยเข้ามาอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวแม้กระทั่งในเรื่องของความรักนั้นหากใครมีเรื่องผิดหวังหากใครมีเรื่องที่หงุดหงิดใจในจุดที่ผ่านมามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ๆอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ได้อย่างแน่นอนและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคมนี้ครับ